วันนี้แรม 14 ค่ำ เดือน 3 พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันที่ 26 วันพุธ กุมภาพันธ์ 2025 นำเสนอ ธรรมะจากพุทธศาสนา ความสุขที่ไม่บริสุทธิ์ ย้อนเสียงหลวงพ่อกิติพุทโธ ขอเชิญทุกท่านรับฟัง ระดับสติปัญญาและความรู้ ขอเชิญรับฟัง
ความสุขชนิดไหนล่ะที่เป็นสุขที่ไม่สะอาด ความสุขที่ไม่สะอาดนั้น ก็คือความสุขในการนอน สุขที่อาศัยลาภอาศัยสักการะ อาศัยคำสรรเสริญ ความสุขอย่างนี้ท่านตรัสว่าเป็นความสุขที่ไม่สะอาด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ความสุขที่ได้มาโดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก ก็คือความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะ ความสุขที่เกิดจากวิเวก ความสุขที่เกิดจากความสงบ และความสุขที่เกิดจากความตรัสรู้ นี่เป็นความสุขที่พระพุทธองค์ได้โดยไม่ยาก เพราะฉะนั้นในระหว่างความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะ เกิดจากวิเวก เกิดจากความสงบและความตรัสรู้นั้น มาเทียบกันกับความสุขที่เกิดจากการนอน ความสุขที่อาศัยลาภ ความสุขที่อาศัยสักการะและความสรรเสริญ สุขอย่างไหน จะดีกว่ากัน สุขที่สะอาดกับสุขที่ไม่สะอาด สุขที่เกิดจากเนกขัมมะเนี่ยคำว่าเนกขัมมะนี้แปลว่าการปลีกตนเองออกจากความพัวพันในกาม ก็คือการออกบวชหรือการประพฤติพรหมจรรย์ของบุคคลทั่วๆไป การประพฤติพรหมจรรย์ก็ดีหรือการออกบวชก็ดี ย่อมเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่สุขอย่างนี้เรียกว่าสุขที่เกิดจากเนกขัมมะ พระพุทธองค์ได้โดยไม่ยาก เพราะว่าท่านได้สละสมบัติ สละราชบัลลังก์ออกบวชแล้วท่านก็มีความสุขแต่เป็นสุขที่เกิดจากเนกขัมมะทำไมจึงได้สละ ที่สละก็เพราะว่าความสุขที่เคยได้เสวยมาก่อนนั้นเป็นความสุขที่ไม่สะอาด ก็มาแสวงหาความสุขที่สะอาดก็คือสุขที่เกิดแต่เนกขัมมะ นี่เป็นความสุขประเภทที่หนึ่ง ความสุขที่เกิดแต่วิเวกคำว่าวิเวกหรือคำว่าวิเวกะนั้น ก็คือการอยู่ในที่สงัด ที่สงัดนี่เรียกว่าวิเวก เช่นกายวิเวกก็หมายถึงสงัดจากหมู่จากคณะไม่คลุกคลีกับผู้คน อยู่เพียงคนเดียว สงบสงบเรียกว่ากายวิเวก จิตตวิเวกก็หมายถึงความสงัดจากอารมณ์ที่มาทำให้จิตเกิดความฟุ้งซ่านได้แก่ความสงัดที่เกิดจากสมาธิจิตเรียกว่าจิตตวิเวก อุปธิวิเวกก็หมายถึงความสงัดจากกิเลสต่างๆทั้งปวงที่เกิดขึ้นภายในจิต ความสุขอย่างนี้เรียกว่าความสุขที่เกิดแต่วิเวก วิเวกะศัพท์นี้หมายถึงว่าหมายถึงกายวิเวกจิตวิเวกและอุปธิวิเวกคือสงัดจากการคลุกคลีด้วยสังคมด้วยหมู่คณะ ความสุขที่เกิดขึ้นจากทำใจ ให้สงบไม่ฟุ้งซ่านและความสุขที่เกิดขึ้นจากไม่ถูกกิเลสมาก่อกวนภายในจิตอันนี้ก็เป็นความสุขอันหนึ่งความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่สะอาดส่วนบางคนบอกว่ากินกินนอนนอนแล้วก็เป็นสุขการนอนที่ว่านอนเสียได้แล้วแหมเป็นสุขก็จริงแต่ความสุขอย่างนั้นเป็นสุขที่ไม่สะอาดสุขจากการนอนคือความสุขที่ไม่สะอาดบางคนก็ถือว่าการนอนบ่อยๆเป็นสุขพอใจที่จะนอนมากกว่าก็เป็นสุขเหมือนกันน่ะแต่ว่าสุขที่เกิดจากการนอนนั้นเป็นความสุขที่ไม่สะอาดเพราะว่าทำให้เกิดโมหะหรือมิฉะนั้นความสุขที่เกิดจากลาภความสุขที่เกิดจากลาภเนี่ยหมายถึงว่าเมื่อได้ลาภแล้วก็รู้สึกเป็นสุขมีความสุขเหลือเกินเมื่อมีลาภแล้วการประกอบกิจการงานต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภเมื่อมีลาภแล้วก็มีความสุขฉะนั้นคนทำงานที่ประกอบกิจการต่างๆเนี่ยก็มีความสุขเหมือนกันแต่ความสุขที่เกิดจากการมีลาภไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเช่นจะเป็นงานค้าขายจะเป็นงาน รับจ้างหรือการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองพอได้เงินทองมาแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกเป็นสุขความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่เกิดจากการมีลาภบางคนก็ชอบสักการะสักการะนี่หมายถึงว่ามีบุคคล นำอามิสต่างๆมาให้ มาอ่อนน้อมถ่อมตัวให้ มาถวายโน่นถวายนี่ก็รู้สึกเป็นสุขต้องการให้คนนำสิ่งของมาถวายมากๆแล้วก็เป็นสุขเพราะสักการะได้สักการะแล้วก็รู้สึกเป็นสุขบางคนก็อยากจะได้ชื่อเสียงความมีหน้ามีตาพอมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาเข้าก็รู้สึกเป็นสุขว่าเมื่อมีคนรู้จักมากมีหน้ามีตาเข้าก็เป็นสุขความสุขอย่างนี้เรียกว่าสุขที่เกิดจากการสรรเสริญความสุขอย่างนี้ท่านตรัสว่าเป็นความสุขที่ไม่สะอาด โดยได้ชี้ให้เราได้เห็นว่าเช่นอย่างลาภสักการะต่างๆที่คนนำมาถวายเป็นจำนวนมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสมมุติว่าเราได้สักการะมามากจะเป็นอาหารการบริโภค ของเคี้ยวของฉันต่างๆเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ท่านนาคิตะว่าของเคี้ยวของฉันต่างๆที่เราได้ดื่มได้เคี้ยวกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีอุจจาระปัสสาวะเป็นผลของอาหารนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรที่เราบริโภคลงไป มันก็มีสิ่งที่เป็นปฏิกูลเหล่านี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นฉันใดบอกความสุขที่เกิดขึ้นจากการนอนความสุขที่เกิดจากลาภสักการะและคำสรรเสริญนั้นก็เป็นความสุขที่ไม่สะอาดเหมือนผลแห่งอาหารที่เราทุกคนบริโภคกันอยู่ทุกๆวันนี้ก็มีความปฏิกูลเป็นผลเพื่อชี้ให้เห็นว่าสิ่งใดเป็นแก่นสารสาระอันควรแก่การยึดถือ และสิ่งใดที่ไม่เป็นแก่นสารสาระ ไม่ควรแก่การยึดถือเพราะฉะนั้นจึงตรัสถึงผลแห่งอาหารนี้ว่าการดื่มการลิ้ม อาหารนั้นมีอุจจาระปัสสาวะเป็นผลมีความปฏิกูลเป็นผลแล้วก็ตรัสถึงเรื่องของความรักว่าความรักเนี่ยมีอะไรเป็นผลท่านตรัสว่าดูก่อนนาทิตะความรักมีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาส ที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่รักนั้นแปรปรวนเป็นอื่นเป็นผล นี้เป็นผลแห่งความรักขอให้ท่านทั้งหลายนึกทบทวนดูให้ดีๆสำหรับความรักเนี่ยมีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาสที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่รักแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นผล คล้ายๆกับอาหารเหมือนกันอาหารที่เราบริโภคกันอยู่ทุกๆวันนี้จะเป็นอาหารดีประณีตอย่างไรก็ตามก็มีอุจจาระปัสสาวะเป็นผลความรักที่ทุกคนแสวงหาก็เหมือนกันผลแห่งความรักนั้นก็จะมีโศกะคือความเศร้าโศกเสียใจทุกขะความทุกข์ใจ ทุกข์กายโทมนัสสะคือความทุกข์ใจอุปายาสคือความเหือดแห้งใจเหล่านี้เป็นผลของความรักนั้นเพราะว่าสิ่งที่รักนั้นแปรปรวนเป็นอย่างอื่นก็มีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสเนี่ยเป็นผลของความรักนั้นซึ่งเราจะเห็นได้ว่า จุดสุดท้ายที่สรุปผลของสิ่งที่มนุษย์แสวงหาและได้มาเป็นสมบัติแล้วก็เป็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งสิ้นมีโสกะปริเทวะเหล่านี้เป็นผลทั้งนั้นแล้วก็ผลอันนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อ สิ่งที่แสวงหามานั้นแปรปรวนเป็นอย่างอื่นอย่างความรักที่เราแสวงหากันเมื่อได้มาแล้วความรักนั้นแปรปรวนไปก็เกิดผลเป็นโสกะเป็นปริเทวะเป็นทุกขะโทมนัสสะอุปายาสขึ้นมาเป็นผลของความรักแล้วก็ตรัสแก่ท่านนาทิตะต่อไปว่าความเป็นของปฏิกูล ในอสุภนิมิตย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้ขวนขวายการประกอบตามอสุภนิมิตนี้เป็นผลของการประกอบตามอสุภนิมิตนั้นคำว่าอสุภนิมิตนี้ก็หมายถึงว่าเครื่องหมาย หรือสิ่งที่เราไปกำหนดนั้นว่าเป็นของปฏิกูล นิมิตนั้นหมายถึงเครื่องหมายเช่นอย่างรูปร่างต่างๆเนี่ยเช่นอย่างร่างกายเราซึ่งเป็น รูปนิมิตเราจะเห็นความปฏิกูลในรูปนิมิตนั้นหรือในร่างกายนั้นก็ต้องอาศัยการประกอบตาม ว่าการประกอบตามการพิจารณาซึ่งนิมิตนั้นอยู่เนืองๆก็จะเห็นอสุภนิมิตนี้เป็นผล อสุภนิมิตจึงเป็นผลของภิกษุผู้ตามพิจารณา นิมิตนั้นว่าเป็นอสุภะนี่อย่างหนึ่งแล้วตรัสว่าความเป็นของปฏิกูลในผัสสะย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในผัสสายตนะหกนั้นอยู่ นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในผัสสายตนะนั้นความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานก็ย่อมจะตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นความเกิดความดับในอุปาทานขันธ์ห้านั้น นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นความเกิดความดับในอุปาทานขันธ์ของภิกษุนั้นเพราะฉะนั้นในตอนท้ายของสูตรในนาคิตสูตรนี้ท่านได้ชี้เห็นถึงผลแห่งการประกอบตามผลแห่งการแสวงหาว่าจะมีอะไรเป็นผลอย่างในนิมิตในอนุพยัญชนะทั้งปวงเนี่ยนิมิตนี่หมายถึงรูปร่างถ้าบอกว่าอย่างสมมติว่าเราเนี่ย เห็นคนที่มีรูปร่างสวยงามได้เกียรติศัพท์ได้เกียรติคุณว่าเป็นคนสวยคนงามก็อยากจะเห็นว่าสวยงามแค่ไหนเหมือนกับบ้านชาวบ้านอิจฉานังคละลือกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์นอกจากเป็นพระอรหันต์แล้วท่านยังแสดงธรรมงามในเบื้องต้นท่ามกลางพร้อมทั้งพระรูปโฉมโนมพรรณนั้นก็งดงามด้วย อยากจะชมอยากจะดู ท่านก็เลยแสดงธรรมะให้ท่านนาคิตะได้ฟังว่าการตามดูซึ่งอสุภนิมิตอสุภนิมิตเนี่ยจะปรากฏเป็นผลก็ต่อเมื่อผู้นั้นตามพิจารณาให้เห็นซึ่งอสุภนิมิตก็คือภิกษุผู้ขวนขวายในการพิจารณาเห็น อสุภนิมิตคือเห็นนิมิตนั้นว่าเป็นของไม่งามเป็นของปฏิกูลผลคืออสุภนิมิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นเพราะส่วนมากแล้วเราก็มักจะติดอยู่ในสุภะซึ่งเป็นสุภนิมิตได้แก่รูปร่างอันสวยสดงดงามต่างๆก็ไม่เห็นอสุภะว่านิมิตที่เห็นนั้นจะเกิดอสุภะอย่างไรส่วนความปฏิกูลในผัสสะผัสสะเนี่ยหมายถึงการกระทบการสัมผัสการกระทบการสัมผัสนี่เราจะกระทบกับอารมณ์ได้เนี่ยมีอยู่หกทางคือทางตาทางหนึ่งทางหูทางหนึ่งจมูกทางหนึ่ง ลิ้นทางหนึ่งกายทางหนึ่งและก็ใจทางหนึ่งผัสสะเนี่ยกระทบกันได้หกทางถ้าไม่พิจารณาตามผัสสายตนะหกอย่างนี้ความปฏิกูลในผัสสะก็ปรากฏไม่ได้แต่ถ้าเราพิจารณาถึงความเป็นของปฏิกูลในผัสสายตนะหกแล้วความปฏิกูลในผัสสายตนะก็ปรากฏหรือความปฏิกูลในผัสสะก็ปรากฏคือให้เห็นในสิ่งที่เราสัมผัสที่ได้สัมผัสว่าเป็นของปฏิกูลไม่ว่าสิ่งนั้นจะสัมผัสกันด้วยตาจะสัมผัสด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายหรือด้วยใจก็ตามก็เป็นของปฏิกูลต้องตามกำหนด ในผัสสายตนะหกเนี่ยอยู่เนืองๆก็จะได้เห็นว่า ผัสสะนั้นเป็นของปฏิกูล และได้ตรัสว่าความเป็นปฏิกูลในอุปาทาน อุปาทานเนี่ยแปลว่าความยึดถือ หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือความเป็นของไม่สะอาดในสิ่งที่เรายึดเราถืออยู่ อย่างเรายึดถือในตัวคนเนี่ยก็เหมือนกับยึดถือในของที่ไม่สะอาดยึดถือของเน่าของเหม็นกันทั้งนั้นเช่นเรายึดถือในตัวคนไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามอย่างความยึดมั่นถือมั่นของสามีต่อภรรยาหรือของภรรยาต่อสามีหรือต่อคนที่รักกันถ้าพูดถึงความเป็นไปในทางรูปธรรมในทางอุปาทานขันธ์แล้วก็เหมือนกับยึดถือในสิ่งที่เป็นปฏิกูลอยู่ เหมือนกับเราไปกำสิ่งที่เป็นปฏิกูลอยู่แต่เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเรานี้ได้ยึดถือในสิ่งที่เป็นปฏิกูลนั้นท่านก็บอกว่าต้องพิจารณาเพราะว่าความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานนั้น ย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นความเกิดความดับในอุปาทานขันธ์ห้านั้นนี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นความเกิดความดับในอุปาทาน ขันธ์ห้านั้นของภิกษุทั้งหลายคือเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรายึดถือนี้เป็นของปฏิกูลก็ต่อเมื่อเราได้พิจารณาให้เห็นความเป็นของปฏิกูลในเบญจขันธ์และความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานนั้นก็จะปรากฏให้เห็นว่าเรานี้ยึดถือของปฏิกูลทั้งนั้นไม่ใช่ยึดถือในสิ่งที่สะอาดเนี่ยต้องอาศัยการตามการพิจารณาเพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่าโดยธรรมาธิฐานนั้นพระสูตรนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามุ่งสอน ให้เราได้เห็นว่าความสุขนั้นมีอยู่สองอย่างคือสุขที่สะอาดและสุขที่ไม่สะอาดและสอนให้เราได้เห็นว่าความยึดถือนั้นถ้ายึดถือ ในสิ่งที่ผิดก็เหมือนกับยึดถือในสิ่งที่เป็นปฏิกูลสอนให้เราได้พิจารณาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่าเป็นของปฏิกูลเช่นความสุขที่เกิดจากความสุข ที่เกิดจากการนอนเกิดจากลาภเกิดจากสักการะและคำสรรเสริญเป็นความสุขที่ไม่สะอาดฉะนั้นมนุษย์ที่เกิดมาในโลกเนี่ยเราทุกคนเนี่ยต้องการความสุขและก็อยากแสวงหาความสุขเหลือเกินบางคนก็คิดว่าเกิดมาแล้วนี่ทำงานทำการตลอดวันตลอดคืนความรักที่เราแสวงหากันนักหนานั้นผลของมันคืออะไรคือโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปายาสทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการต่อไปก็ผัสสะผัสสะเนี่ยคือการได้กระทบถือว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความสุขก็ต่อเมื่อได้ผัสสะมากๆคือได้สัมผัสมากๆได้ดูของสวยของงามได้ฟังเสียงดนตรี ได้ดมกลิ่นหอมๆได้ลิ้มรสทางลิ้นที่ดีๆได้สัมผัสทางกายที่ดีๆได้สัมผัสทางใจที่ดีๆเนี่ยเราก็ถือว่าผัสสะนั่นก็เป็นเหตุให้เกิดความสุขเพราะว่าผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนานี้ก็มีสุขเวทนาเป็นที่ทุกคนปรารถนากันเพราะฉะนั้นเราก็ดิ้นรนว่าเราจะได้ดูอะไรดีๆบ้างได้ฟังอะไรดีๆบ้างได้กลิ่นที่ดีบ้างได้ลิ้มรสที่ดีบ้างได้สัมผัสที่ดีบ้างถือว่าเนี่ยเป็นผลที่เราควรแสวงหากันซึ่งแท้ที่จริงแล้วในผัสสะทั้งหลายเหล่านั้นก็มีของปฏิกูลอยู่แต่เราจะเห็นความปฏิกูลในผัสสะก็ต่อเมื่อเราต้องตามพิจารณาในผัสสายตนะหกผัสสายตนะหกก็คือจักขุสัมผัสสะได้แก่ผัสสะที่เกิดขึ้นจากจักขุปสาทะกระทบกับรูปารมณ์หมายถึงตากระทบกับรูปและเราก็พิจารณาว่ารูปที่มากระทบกับตานั้นเป็นของปฏิกูลอย่างไรหูเรากระทบกับเสียงก็ต้องพิจารณาว่าเสียงนั้นปฏิกูลอย่างไรจมูกได้กระทบกลิ่นก็ต้องพิจารณาว่ากลิ่นนั้นปฏิกูลอย่างไรลิ้นได้ลิ้มรสก็ต้องพิจารณาว่ารสนั้นจะปฏิกูลอย่างไรได้สัมผัสกับกายก็ต้องพิจารณาว่ากายที่เราสัมผัสนั้นปฏิกูลอย่างไรใจปฏิกูลอย่างไรให้พิจารณาความปฏิกูลในผัสสายตนะทั้งหกนี้ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ถ้าตามพิจารณาอย่างนี้ก็จะเห็นว่าผัสสะนั้นเป็นของปฏิกูลแต่ผลอันนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อเราพิจารณาติดตามพิจารณาอยู่เนืองๆก็จะเห็นความเป็นของปฏิกูลในผัสสายตนะเหล่านี้ทั้งหมดถ้าไม่ติดตามพิจารณาก็ไม่เห็นเนี่ยผัสสะนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการแสวงหานั้นเป็นของสะอาดหรือไม่สะอาดท่านก็ตรัสว่าถึงจะมีความสุขจากผัสสะก็เป็นความสุขที่ไม่สะอาดส่วนความเป็นของปฏิกูล ใน นิมิตคือความเป็นของปฏิกูลในอสุภนิมิตเนี่ยจะปรากฏก็ต่อเมื่อ ได้พิจารณาตามสิ่งที่เป็นนิมิตเหล่านั้นพิจารณาสิ่งที่เป็นนิมิตเหล่านั้นให้เห็นเป็นของปฏิกูลก็จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นปฏิกูลก็มีอยู่ในนิมิตนั้น เมื่อเห็นเช่นนี้ก็ไม่เกิดความรักความชังในนิมิตที่พิจารณาเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอภิชฌาคือความรักและก็โทมนัสคือความชังไม่รักไม่ชังในสิ่งเหล่านั้นโดยให้พิจารณาอย่างคนที่มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของปฏิกูลต้องตามพิจารณาจึงจะเห็นส่วนในอุปาทานนั้นก็คือในเบญจขันธ์ในเบญจขันธ์คือขันธ์ห้า อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานคือความยึดถือที่สมมติกันว่าเป็นตัวเราทุกๆคนเนี่ย ความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อ เราได้พิจารณาความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานขันธ์ห้าก็คือในขันธ์ที่เป็นอารมณ์ของความยึดถือที่น่ายึดถือน่ายินดีนี้ถ้าตามพิจารณาอยู่เนืองๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่เรายึดถือยินดีนั้นเป็นของปฏิกูลความเป็นของปฏิกูลก็จะปรากฏเพราะฉะนั้นสรุปรวมความแล้วว่าการแสวงหาความสุขนั้นในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ท่านชี้ทางให้ ว่าเราทุกคนควรแสวงหาความสุขที่สะอาดอย่าไปแสวงหาความสุขที่ไม่สะอาดสุขที่สะอาดก็คือสุขที่เกิดจากเนกขัมมะอย่างหนึ่งสุขที่เกิดจากวิเวกอย่างหนึ่งสุขที่เกิดจากความสงบอย่างหนึ่งและสุขที่เกิดขึ้นจากการตรัสรู้อย่างหนึ่งสุขสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรแสวงหาเราควรแสวงหาว่าทำอย่างไรเราจึงจะประพฤติพรหมจรรย์ให้เป็นสุขทำอย่างไรเราจึงจะอยู่อย่างสงบไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะและสังคมก็คือคนที่บางครั้งก็ต้องปลีกตนเองออกจากสังคมเราจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยชอบอยู่คนเดียวเงียบๆเพราะการอยู่คนเดียวนั้นเป็นความสุขอันหนึ่งเหมือนกันเพราะสุขอันนี้เกิดแต่วิเวก เห็นว่าการที่เราปลีกตนเองอยู่คนเดียวเนี่ยเราไม่มีกังวล อย่างสมัยก่อนนี้ก็อยู่โคนต้นไม้อย่างพระท่านไปอยู่โคนต้นไม้ บวชแล้วก็อยู่โคนต้นไม้ จาริกไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำอยู่องค์เดียวแล้วก็เป็นสุขเพราะความสุขอันนี้เกิดขึ้นจากการที่เราไม่ต้องคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะเพราะหมู่คณะนั้นถ้าคลุกคลีมากเป็นทุกข์ท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าการอยู่ในสังคมมากๆเนี่ยชีวิตเราไปเกี่ยวพันกับคนมากๆเท่าไหร่ทุกข์ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพราะเรื่องของคนเป็นเรื่องของปัญหาเป็นเรื่องของทุกข์เรานำตัวเราเข้าสังคมมากเท่าไหร่เราเป็นทุกข์มากขึ้นฉะนั้นคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยหาความสุขยากสุขก็อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราวจากการเข้าสู่สังคมเฮเฮฮาฮากันไปพักๆหนึ่งเยินยอปอปั้นกันชั่วพักหนึ่งแต่ว่าความสุขเช่นนั้นก็เป็นความสุขที่ชั่วครั้งชั่วคราวสุขที่แท้ก็คือการปลีกตนเองออกจากสังคมอยู่กับคนน้อยเท่าไรจนกระทั่งไม่อยู่กับใครเลยอยู่คนเดียวได้น่าเป็นสุขอย่างยิ่งถ้าเราไม่คลุกคลีกับผู้คนแล้วเรามีความสุขหลายๆอย่างแต่คลุกคลีมากทุกข์มากอย่างเราอยู่ในสังคมเนี่ยยิ่งอยู่มากคนเท่าไหร่ทุกข์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นตามลำดับท่านทั้งหลายลองพิจารณาตั้งแต่ชีวิตของการเริ่มต้นเช่นอย่างพ่อแม่หรือสามีภรรยาตอนยังไม่มีลูกก็รู้สึกเป็นสุขดีอยู่แต่พอสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเป็นคนที่สามความสุขนั้นเริ่มจะน้อยลงและทุกข์เริ่มจะเกิดขึ้นพอเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสี่ทุกข์มากขึ้นเป็นห้ามากขึ้นหกยิ่งมากขึ้น ยิ่งมีมากยิ่งทุกข์มากเนี่ยท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่ายิ่งเพิ่มมากเท่าไรดูมันชักจะทุกข์มากขึ้นเท่านั้นจำนวนเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไรก็ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและจะหาความสุขได้อย่างไรก็ไม่มีความสุขอาตมาเนี่ยสังเกตดูทั้งตัวเองและก็คนอื่นที่อยู่ร่วมกันตัวเองเนี่ยคือศึกษาดูว่าจากการที่เรา อบรมพระเณรเนี่ยหรืออุปการะพระเณรตอนที่น้อยๆก็รู้สึกยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ความทุกข์ก็น้อยลงเพราะไม่กี่องค์รู้สึกไม่ค่อยเป็นห่วงมากแต่พอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกข์มันก็เริ่มจะมีมากขึ้นแล้วมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยนี่เป็นความทุกข์ของเราที่เราต้องรับผิดชอบที่เราจะต้องคอยดูแลให้การศึกษาและการอบรมมันก็ทุกข์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มทุกปีปีนึงก็เพิ่มขึ้นปีนึงก็เพิ่มขึ้นเนี่ยจากการที่เราอยู่กันมากๆนี่เป็นกายวิเวกเป็นวิเวกเหมือนกันแต่เป็นกายวิเวกกายวิเวกเนี่ยยังทำให้มีความสุขอย่างนี้ถ้าจิตตวิเวกจะสุขแค่ไหนจิตตวิเวกนี่หมายถึงว่าเราทำจิตของเราเนี่ยให้สงบคือไปอยู่ที่สงบและใจก็สงบด้วยใจสงบเมื่อเราทำใจให้สงบเราชำระกิเลสในใจเราให้ลดน้อยถอยลง ขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงจะมีความสุขแค่ไหนก็ย่อมจะต้องสุขเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามการปฏิบัติสุขอันนี้เป็นสุขที่เกิดแต่วิเวกและวิเวกเนี่ยเป็นสุขอย่างไรผู้ที่เคยอยู่วิเวกทั้งในด้านกายวิเวกจิตตวิเวกจะรู้สึกว่าเป็นความสุขอย่างยิ่งจากการที่เราได้ทำจิตของเราให้สงบแล้วก็เราไปอยู่ในป่าในถ้ำไม่คลุกคลีกับใคร ไม่รู้ไม่เห็นเป็นสุขแต่พอมารู้เห็นเขาแล้วเราก็เป็นทุกข์ไม่มีความสุขถ้าไม่รู้ไม่เห็นอยู่ในถ้ำสงบสงบแล้วก็เป็นความสุขอย่างยิ่งและถ้าทำใจให้บริสุทธิ์ด้วยเนี่ยชำระกิเลสให้หมดไปหมดไปที่มันพอกพูนอยู่นี่ให้เบาบางลงจะเป็นสุขแค่ไหนก็ยิ่งจะต้องสุขมากขึ้น นี่เป็นสุขที่เกิดแต่วิเวกแต่สุขเกิดจากความสงบก็คือเราทำกายวาจาใจให้สงบกายสงบก็คือไม่ทำบาปไม่เบียดเบียนใครใจสงบก็คือไม่ใช้วจีทุจริตไม่พูดเท็จหลอกลวงใคร วาจาสงบใจสงบก็คือไม่ฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆทำใจให้เป็นสมาธิก็เป็นความสุขอันหนึ่งที่สุขเกิดจากความสงบส่วนการตรัสรู้นั้นคือรู้อริยสัจการรู้อริยสัจนั้นย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งแน่นอนเพราะเพียงแค่ไม่ใช่การตรัสรู้เพียงแค่วิเวกกับความสงบอย่างนี้ที่เราได้สัมผัสเพียงส่วนน้อยๆเนี่ย มันก็ยังมีความสุขมากมายทั้งเพียงนี้ถ้าไปถึงขั้นนั้นจะสุขแค่ไหนก็ย่อมจะต้องมีความสุขมากขึ้นอีกหลายเท่าดังนั้นความสุขอย่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรแสวงหากันจากการที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าการนอน คือการไม่ได้ทำอะไรการมีทรัพย์สินเงินทองมากๆการมีคนสักการะเคารพนับถือมาก มีคนสรรเสริญมากเป็นความสุขนั้นก็จะได้มาแสวงหาในทางที่ถูกว่าความสุขในชีวิตที่แท้จริงนั้นอยู่ที่เนกขัมมะอยู่ที่วิเวกอยู่ที่ความสงบอยู่ที่ความตรัสรู้เป็นความสุขของชีวิตฉะนั้นในนาคิตสูตรนี้เป็นสูตรที่พระพุทธองค์ได้ชี้ แนวทางของชีวิตไว้ว่าเราควรจะดำเนินกันอย่างไรอย่างน้อยก็ชี้แนวทางของชีวิตให้แก่เราว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายของชีวิตนั้น คืออะไร และเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรจึงจะบรรลุถึงซึ่งความสุขอย่างแท้จริงและเป็นความสุขที่สะอาดไม่ใช่ความสุขที่เจือด้วยของปฏิกูลท่านชี้ไว้ให้ในพระสูตรนี้ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนั้นสูตรนี้โดยธรรมาธิฐานนั้นก็เพื่อที่จะชี้แนวทางแห่งการปฏิบัติให้แก่เราว่าควรจะอย่างไรเหตุแห่งการแสดงพระสูตรนี้ก็คือ ชาวบ้านอิจฉานังครคามนั้นมีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นได้ยินแต่เกียรติคุณชื่อเสียงอยากจะเห็นอยากจะบูชาเหลือเกินนำสักการะไปเป็นจำนวนมากด้วยกันแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นหาใช่เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารถนาไม่ได้ปรารถนาเพราะฉะนั้นจึงตรัสสอนท่านนาคิตะซึ่งเป็นอุปถากท่านนาคิตะนั้นได้ทูลว่าตอนนี้พระพุทธองค์ได้เสด็จออกรับประชาชนที่มาเฝ้าเพราะถ้าไม่รับแล้วพระพุทธองค์จะเสด็จไปไหนก็ตามคนก็จะเฮโลไปทางนั้นเขาก็จะต้องตามดูให้ได้ตามเฝ้าให้เห็นเหมือนกับน้ำย่อมจะไหลไปสู่ที่รุ่มที่ต่ำพระพุทธองค์จึงได้ตรัสแก่ท่านนาคิตะว่าเราเนี่ยไม่ติดยศหรอกแล้วยศก็ไม่ติดเราคือไม่ใช่หมายความว่าพระพุทธองค์จะยินดีในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้และก็สอนท่านนาคิตะให้เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตนั้นเป็นอย่างไรโดยพิจารณาจากสิ่งง่ายๆเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆว่าผลที่ได้มาจากสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไรเราทำบาปเพราะปากเพราะท้องเนี่ยไอ้ปากกับท้องนั้นน่ะมันมีผลเป็นอย่างไรเพียงเพื่อที่เราจะกินอะไรดีๆตามใจปากเราแต่ผลแห่งการกินนั้นมันเป็นอะไรก็เป็นอุจจาระปัสสาวะของปฏิกูลทั้งนั้นเรามีจุดมุ่งหมายอยากได้สิ่งที่สวยงามนั้นแต่เราไม่เห็นว่าสิ่งที่สวยงามนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นอสุภะเราไม่เห็นปฏิกูลในอสุภนิมิตไม่เห็นความปฏิกูลในผัสสะทั้งหลายท่านก็พิจารณาให้เราได้เห็นแนะแนวทางให้พิจารณาจนกระทั่งให้เห็นความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่มนุษย์ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยสะอาดหรือไม่สะอาดที่เรายึดกันเนี่ยมันเป็นของสะอาดหรือของไม่สะอาดเรากุมดอกไม้ไว้ในมือหรือกุมอุจจาระไว้ในมือท่านสอนให้ดู แล้วที่เรายึดถือกันอยู่เนี่ยซึ่งบางครั้งทั้งๆที่ไอ้ของยึดถือมันก็ไม่สะอาดแต่เราถึงกับฆ่ากันตายจะฆ่ากันตายเพียงแค่แย่งคนกันแย่งสามีภรรยากันแย่งคนรักกันก็โทษแย่งของปฏิกูลทั้งนั้นถึงกับจะฆ่ากันตายบางคนถึงกับเศร้าโศกเสียใจเพราะไม่ได้เห็น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นพระสูตรเนี่ยมีค่าสำหรับผู้ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้จะได้ทราบถึงความมุ่งหมายในชีวิตว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตนั้นคืออะไรเราควรจะแสวงหาอะไรเป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตนี้เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องในชีวิตของเราที่ตรัสสอนท่านนาทิตะนี้ก็เป็นประโยชน์แก่พวกเราถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นจึงได้นำสูตรนี้มาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจไหนๆเราจะแสวงหาความสุขแล้วก็ขอให้เป็นความสุขที่สะอาดสุขอันใดที่ไม่สะอาดนั้นก็ไม่ควรแสวงหากันวันนี้เวลาของการบรรยายก็พอสมควรอาตมาขอยุติไว้แต่เพียงนี้